ในโลกที่ผู้คนมักมองว่าการอยู่คนเดียวคือความเหงา คุณเคยคิดไหมว่าบางครั้งการอยู่คนเดียวอาจเป็นช่วงเวลาที่มีค่าที่สุดในชีวิต เพราะมันคือโอกาสที่เราจะได้หยุดและฟังเสียงที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือเสียงของหัวใจตัวเอง ในวันที่คุณอยู่คนเดียว บางคนอาจถามว่าคุณเหงาไหม แต่ความจริงแล้วการอยู่คนเดียวไม่ได้แปลว่าคุณรู้สึกเหงาเสมอไป ความเหงาคือความรู้สึกที่เกิดขึ้น เมื่อเรารู้สึกขาดการเชื่อมต่อกับตนเองหรือผู้อื่น แต่การอยู่คนเดียวคือการให้เวลากับตัวเอง มันคือพื้นที่ส่วนตัวที่เราสร้างขึ้น เพื่อฟังความคิดและความรู้สึกของเราอย่างแท้จริง ในวันที่ชีวิตเต็มไปด้วยความวุ่นวายและเสียงรอบข้าง เราอาจลืมฟังเสียงของตัวเอง การอยู่คนเดียวช่วยให้เรามองเห็นสิ่งที่สำคัญในชีวิตชัดเจนขึ้น คุณเคยถามตัวเองไหมว่า อะไรที่ทำให้คุณมีความสุข อะไรที่คุณทำไปเพราะความคาดหวังของคนอื่น การอยู่คนเดียวทำให้เรามีเวลาหาคำตอบเหล่านี้ โดยไม่มีเสียงจากภายนอกมากดดัน ในความเงียบของการอยู่คนเดียว คุณจะได้เรียนรู้ที่จะอยู่กับตัวเอง คุณจะได้เห็นข้อดีและข้อเสียของตัวเอง คุณจะได้เรียนรู้ที่จะยอมรับข้อบกพร่อง และชื่นชมความงามที่มีอยู่ในตัวเอง การรักตัวเองไม่ใช่เรื่องง่าย แต่มันเริ่มต้นจากการอยู่กับตัวเอง และยอมรับทุกสิ่งที่คุณเป็น เมื่อคุณอยู่คนเดียว คุณสามารถตั้งเป้าหมายในชีวิตได้อย่างชัดเจน คุณสามารถพัฒนาทักษะใหม่ๆ หรือได้ทำในสิ่งที่คุณชอบ คุณจะค้นพบว่าคุณเข้มแข็งกว่าที่คุณคิด เพราะคุณสามารถเป็นที่พึ่งของตัวเองได้ การอยู่คนเดียวไม่ได้หมายความว่าคุณต้องแยกตัวจากโลกภายนอก แต่การอยู่คนเดียวช่วยให้คุณสร้างความเชื่อมต่อที่แท้จริงกับตัวเอง และเมื่อคุณเชื่อมต่อกับตัวเองได้ คุณจะสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง และมีความหมายกับผู้อื่นได้มากขึ้น ดังนั้น หากคุณรู้สึกว่าชีวิตวุ่นวายจนไม่มีเวลาฟังตัวเอง ลองหาเวลาอยู่คนเดียวดู ไม่ต้องกลัวความเงียบ ไม่ต้องกลัวการใช้เวลาเพียงลำพัง เพราะการอยู่คนเดียวไม่ใช่การหลีกหนี แต่มันคือการกลับมาหาตัวเอง ให้คุณได้ค้นพบว่าคุณต้องการอะไร และคุณคือใครอย่างแท้จริงค่ะ